สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องยามมื้อแลงนะครับบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเทิงลมเทิงฝนพี่น้องครับ ตกแฮงคักอีหลีไฟดับ ไฟหักกะมาครับ ไฟดับโดนอีหลีไฟหักกะมาได้ประมาณจักครึ่งชั่วโมงนี่แหละครับ ฝนตกแฮงหลายต้นเสาไฟฟ้าล้มพัดล่มครับ อยู่แถวๆเลยไปนี่แหละครับเสาไฟฟ้าหักหลายต้นครับ เพิ่นเพิ่งปล่อยกระแสไฟมานะครับเอาคิดฮอดพี่ฮอดน้องก็ได้เบิ่งไลฟ์สดครับ เบิ่งคลิปผู้นั้นผู้นี้ครับเพราะเซาคิดฮอดทีมงานนะครับก็หายคิดถึงรถลำโพงอยู่นี่ครับมื้อนี้ครับ เอามาให้หมอครับ รักษา อันที่มันเสียหายนะครับนี่รื้อๆลงมาเลยครับ เปลี่ยนดอกเอาดอกที่ดอกแท้ของบริษัทใส่ครับวังวังที่เราเอาไปออกงานตอนรถเกิดเหตุนั่นก็ได้เอาดอกสเปรย์ใส่ไปก่อนครับ เพราะว่าดอกบ่อยมันเบียดครับ บริษัทเพิ่งส่งดอกมานะครับส่งดอกมาโดนเติบแล้วล่ะ แต่ว่าบ่มีเวลาเอามาใส่จักเที่ยนะครับมื้อนี้ก็เลยถือโอกาสดีจารย์มอดก็เลยเอาดอกเก่าใส่สวัสดีครับ
ดีครับ เอาดอกแค่ของตู่ใส่ครับ
ครับ นี่บริษัทสอบมาวู้ยใหม่เยี่ยม
ไม่เกี่ยวเพราะเขาบริสอมแค่ไหวครับเปลี่ยนเปลี่ยนไม่เบิด
ครับ
เปลี่ยนถึงกระดาษถึงอันนี้
เพราะว่าตอนรถเกิดเหตุนั่นแม่เหล็กมันเคลื่อน
แม่เล็กครับแม่เล็กเครื่อง
เพิ่นก็เลยเฮ็ดใหม่เลย
ครับ
ซ้ำซื้อดอกใหม่มาใส่ใหม่ ดอกที่เราใส่วังสเปรย์ไปมันคือดอกนี้นี่ครับ นี่ที่ใส่สเปรย์ไป อันนี้คือดอกบริษัท อันนี้คือดอกสเปรย์นะครับนี่ดอกบริษัทกับแม่เหล็กใหญ่ๆอย่างน้อยแบบนี้นะครับอันนี้ดอกสเปรย์กับแม่เหล็กที่นะครับส่วนมืออื่น
โอ้ยเรียบร้อย
ส่วนมืออื่นกะพ่อแต้มพ่อแต้มสิไปรับตู้อเมเจอร์ครับทั้งหมดห้าสิบใบ
เออใช่แล้วใช่แล้ว
นะครับ เดี๋ยวยีท้ายคลิปให้พี่น้องเบิ้งเดี๋ยวให้พ่อแต้มท้ายคลิปมา พี่น้องรอชมว่า
ไป
ห้าสิบใบมันกี่หลายขนาดใด
มีสี่คนใช่
นะครับมื้อนี้ทางหน่อยก็มาชำแหละให้
ทำไมว่าแล้วแน่นอน
บ่แล้วได้เบิ่งกันบ้างแก่เนาะหุ่มตามลาบ
โอ้กำลังใจหลาย
กำลังใจหลาย
พอหมายถึงรถลำโพงผมนี่ไหมรถลำโพงผมนี่ไหม
<laughs>
ฟังฟังฟังเสียงฟังเสียง
บ่บ่อย่าบอกเสียงไวที่ล่ะอย่าบอกเสียงไว
แล้ว
<laughs>
ว่าที่ว่า แล้ว
ครับ สบายตอนติดตั้งแต่ก็ลำบากตอนรื้อแหน่จักหน่อย ครับต้องใช้เวลาพอสมควร
ข้อดีข้อเสีย
เฮ็ดไม้กับลือนี่เฮ็ดเฮ็ดลือนี่แพงกว่าเฮ็ดไม้เนี่ย
เห็นบ่
เนี่ย
มีเลย
เอาไป
เอาใส่ดอกเสร็จแล้ว
เอาไอ้ร้อยไปก่อน ขึ้นข้างก่อน
เปลี่ยนดอกสเปรย์ออกเบิดใส่ดอกใส่ดอกเดิมดอกแท้ครับ
ดัก ดักเลยดักเออพอ
อาทิตย์อาทิตย์เอาว่ามีตีน
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
อันนี้
เอาอยู่นี่นี่อยู่อยู่อยู่ตรงนี้
อันนี้น้ำหนักขนาดผมมีดอกด้วยนี่
อยู่นี่ละ อันนี้อันนี้วางมันต่ำเลย
อันนี้ว่าได้
เอาอึบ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 
นี่ตัวไหน
อึบอึบนั่นโอ้ยคันบ่ได้ผมบ่แล้วเด้นี่
โอ้ย ดูมันยกเอาเนี่ย
ฟังเสียงได้ไหม ออกเสียงได้ไหมอย่าออกแต่แฮงเลยไหม
ตาแดงยังหรอ เอา เอา จากแง้มมาได้เลยอย่างนั้น
ฮอดขั้นตอนการประกอบขึ้นแล้วครับบัดนี้
เอา
โอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปแล้ว
เดี๋ยว
เนี่ยไม่ต้องจำตรงนั้นเลยนะ
โอเค พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวไกลละไกลโคตร
กำลังปวดแท้สร้างหน่อยนี่แม่ แต่ตัวคนบ่มีเมีย <laughs>
เอ๊ะพอไปดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวถอดสายก่อน
ก็อีเดินทางครับจากนี่ไปศรีสะเกษจักโลก่อนเนี่ย จักโลแบ่ง
ร้อยสามร้อยสามสิบสามโล
สามร้อยกว่าโลครับ ก็อีควายขี่ไป ออกัสไปใส่น่ะ
สาวใส่ตัวตัว
นอนแต่
ตัวว่ะ สาวใส่ไปนั่งใส่ตัวตัวตัวเลย
ซอยจูบ่โอ้ยของแท้ลูกสาวสร้างหน่อยไหม
แม่นครับ
ซอยจู
แม่แม่ไม่สิแม่กินอาหารหาเลย เปลี่ยน
ฝนแห้งอีหลีครับเว้นเดี๋ยวป๊าดแห้งแบบตกบ่มืนหูมืนตาเลยแซ่บบ่ลูก
กินข้าวเขียว
กินขาแควป๊าดพูดละเมีย ซอยจูเมีย อันนี้เป็นรถของคันลำเพลินโชว์ครับ ขึ้นฐานแล้วครับ นี่ กำลังขึ้นฐานนะครับ แล้วเอียให้เสร็จภายในเดือนนี้ครับถึงสองคันนะครับ ก็จะได้เอาคันนั้นกลับคืนมาเฮ็ด ให้มันเป็นคือกัน จะได้คือกันทั้งสี่คันนะครับเพื่อจะเอาไปปิดฤดูกาล ครับ เอามื้ออื่นพ้อกันอยู่ทางศรีสะเกษพู้นล่ะพี่น้องครับ อั่น เลาะๆข้างบ้านน้องอุ๋งอิ๋งพู้นล่ะ ครับเอาส่วนผู้ใดสนใจเสื้อนะครับ ก็โทรหาแม่เพิ่นได้เลยครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สอง สี่ เก้า สาม หก ห้า เป็นเสื้อแจกเสื้อแถม เสื้อทีม นะครับ มีทุกสีให้เลือกสรร ทั้งลมทั้งฝนคักหลายครับพี่น้องวังเว้นนี่ โอ้ นี่อบเนื้อครับ เอาซอยไปสู่เพิ่นกินกันครับ ผู้ใช้แรงงานเฮ็ดแนวแซ่บๆให้เพิ่นกิน นะครับ แบงแบบย่างสุกเลยแบง แบบย่างสุกเลยอันนั้นมกอันเนี้ยก็ หมกจอนฟ้อนเขาก็สุกแล้วกินเส กินนี่บ่ ต้มผักอันนี้หมกหมกจอนฟ้อนไหม กินเป็นบ่
มีอีกอ่ะ
กินเป็นบ่
โอ้ยยังไม่กินแต่ฤาษีอ่ะ
เบ้ย มาพี่มาพี่อีพายเบิ่งกันนี่เอากัดอย่าเฝ้า บ่ได้เฮ็ดหยังมาพี่ หาแล้วหาได้แล้วมือซอย
เดี๋ยวตื่นนึงพอดีเลยนะ
หลับแล้วมันบ่
เอาไปทูบหน้ารถเมื่อกี้ไง
อันนี้สุกพอดี
อ๋อ โอบเอาดิเห็นไหม
อบ นี่ไหมเกี่ยวเลยซอยจักบาทเนี่ย เนี่ยลองขวมด้วยเหรอ บ่ฮ้อนปานนั้นวางพี่ก็ได้วางพี่ก็ได้ เออ
อืม
ที่บ่รู้หมักแซ่บบ่ เทศบ่รู้
มันคือกรอบแท้
พอดีบ่
พอดีครับ
อ่าแก้วเอาคลิปนี้ฝากพี่น้องส่ำนี้ครับ อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ